สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับครูแยมในวิชาภาษาไทยนะครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการใช้พจนานุกรมนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยนะครับนักเรียน พจนานุกรม หมายถึงหนังสือสำหรับค้นคว้าหาความหมายของคำ ช่วยให้อ่าน เขียน และใช้ภาษาไทยได้ถูกต้อง ทั้งคำที่เป็นไทยแท้ คำที่ยืมมาจากต่างประเทศ คำที่เกิดขึ้นใหม่ พจนานุกรมที่ใช้ในปัจจุบันนะคะนักเรียน จะเป็นพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสภาที่มีการตีพิมพ์และเผยแพร่ไว้ในปัจจุบันนะครับ และทำให้นักเรียนได้ศึกษาคำที่มีความหมายโดยกว้างนะครับ และหลายคำมากในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสภานะครับนักเรียน และสำหรับพจนานุกรมนักเรียน ฉบับเฉลิมพระเกียรตินะครับนักเรียนก็ยังคงมีใช้ในปัจจุบันสามารถพกพาได้สะดวก ไม่ว่าจะเรียนในชั้นเรียนหรือห้องสมุด ก็สามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับนักเรียน วิธีเรียงลำดับคำในพจนานุกรม หนึ่ง เรียงลำดับตามรูปพยัญชนะดังนี้ เรียงจากพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับนักเรียน เพื่อสะดวกในการค้นหาคำและทำให้รวดเร็วได้ในการหาคำศัพท์ต่างๆนะครับนักเรียน ในหมวดอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับนักเรียน สอง คำในพจนานุกรมไม่เรียงตามเสียง แต่เรียงตามรูปพยัญชนะ เช่น หญิง หนัง หมวด ก็ต้องไปค้นในหมวดอักษรหอหีบ หรือคำว่าทราบ ก็ไปค้นในหมวดททหารนะครับนักเรียน สาม คำในหมวดเดียวกันจะเรียงลำดับตามรูปพยัญชนะตัวถัดไป เช่นคำว่ากง งองูเป็นตัวสะกดมาก่อนกด เพราะงองูมาก่อนดอชดานั่นเองครับนักเรียน สี่ คำที่ขึ้นต้นพยัญชนะ และตามด้วยสระจะมาหลังคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ และตามด้วยพยัญชนะ เช่น กร่อย มาก่อนกระ คม มาก่อนคะ ห้า นะคะนักเรียน การเรียงคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะและตามสระจะเรียงรูปสระดังนี้ เช่น ลง มาก่อน โล่ง ปรบ มาก่อนปราด มธุ มาก่อนมุก หง มาก่อนหนัก ต่อไปนะคะนักเรียน หก คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์จะมาก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์ คำที่มีวรรณยุกต์จะเรียงจาก วรรณยุกต์เอก โทตรี และจัตวานะครับ ตัวอย่างเช่น กรอง มาก่อน กล่อง กล้อง และกาว มาก่อน กล่าว ก้าวนะครับนักเรียน สำหรับประโยชน์ของพจนานุกรมมีดังนี้นะคะนักเรียน หนึ่ง อ่านคำได้ถูกต้อง สอง ทำให้เรารู้ความหมายของคำ สาม รู้ชนิดของคำ สี่ รู้ลักษณะการใช้ของคำนะคะนักเรียน ห้า รู้ที่มาของคำศัพท์ต่างๆที่เรากำลังค้นหาอยู่นะคะนักเรียน และ หก สุดท้ายนะคะนักเรียน เขียนคำได้ถูกต้อง ตามรูปแบบของคำศัพท์และความหมายในพจนานุกรมที่นักเรียนกำลังค้นหาอยู่นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นประโยชน์ของพจนานุกรมนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียน ครูแยมมีกิจกรรมให้นักเรียนได้มาร่วมสนุกและร่วมทำกันในชั่วโมงนะครับ ชื่อกิจกรรมว่าเกมเรียงลำดับพยัญชนะในพจนานุกรม นักเรียนจะสังเกตได้ เลยว่ามีรูปภาพและมีคำศัพท์มาให้นักเรียนได้สังเกตกันนะครับ มีรูปและคำศัพท์อะไรบ้างเอ่ย เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับนักเรียน มีคำว่าเณร คำว่าปลา คำว่าไก่ คำว่าต้นไม้ และคำว่าผึ้ง ให้นักเรียนช่วยกันคิดว่า เอ๊ะ พยัญชนะตัวไหนนะที่จะเรียงลำดับมาก่อน และพยัญชนะตัวไหนหรือคำศัพท์ตัวไหน ที่เป็นพยัญชนะตัวสุดท้าย แต่ ต้องเรียงพยัญชนะให้ถูกต้องตามหลักของการใช้พจนานุกรมนะคะนักเรียน ครูให้เวลานักเรียนในการทำนะครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วไปเฉลยพร้อมๆกันเลยนะครับ เฉลยคำตอบนะครับ คำว่าไก่มาก่อนนะครับ ต่อไปตามด้วยคำว่าเณร ต้นไม้ ปลา และผึ้งนั่นเองนะครับนักเรียน วันนี้ครูมีการบ้านให้นักเรียนได้มาฝึกทบทวนและฝึกหัดทำกันนะครับนักเรียน คำชี้แจงให้นักเรียนสรุปและบอกประโยชน์ของการใช้พจนานุกรมมาทั้งหมด ห้า ข้อ โดยจดบันทึกลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะครับนักเรียน สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะนักเรียนพบกับครูแยมได้ในวิชาภาษาไทย ได้ใหม่ในชั่วโมงหน้าหรือชั่วโมงถัดไป สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากค่ะนักเรียนที่ตั้งใจเรียน